สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซล่าเซลล์นะครับมาติดชุดนะครับชุดไฟระบบยี่สิบสี่นะครับผม ที่อำเภอเมืองเลยนะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ เกือบค่ำเลยนะครับผม เป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับผม นี่ครับผม ไฟนะครับข้างบนสามหลอดสี่หลอดนะครับ ข้างล่างตรงนี้อีกนะครับผม ครับผม ระบบยี่สิบสี่ ตอนนี้เปิดไฟได้เลย นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นหลอดไฟอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีปลั๊กอยู่ในห้องน้ำให้ได้ นะครับ นี่นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมอเนกโซล่าเซลล์นะครับ กำลังทำบ้านใหม่วิวสวยมากนะครับผม ชุดนี้หม้อหุงข้าว นะครับ ทีวีพัดลมสว่านหินเจียนะครับผม ประมาณนี้ นะครับผมหลอดไฟ ร้านอเนกโซล่าเซลล์ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม